สวัสดีค่ะ วันนี้พามาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนะคะ เดินรอบเอาก่อนนะคะ ออกกำลังกาย แห้งแล้งนะคะ ใบไม้เต็มเลย แต่ก็ อุ๊ย ยังมีหน่อไม้ขึ้นอยู่เลย นี่ หน่อไม้ที่วัดมีทั้งปีเหรอ เห็นไหม นี่นะคะ หน่อใหญ่ด้วยอ่ะ อุ๊บ อุ๊ย สะดุดหิน นี่ก็มีนะคะ หน่อไม้ อุ้ย มีสองหน่อเนี่ย อันนี้ก็มีนะคะ หน่อไม้ นี่ก็มีขึ้นข้างตุ่มสีแดงเลย หน่อไม้ออกทั้งปีเลยเหรอ ของวัดแครายออกทั้งปี มีไหมอ่ะ อันนี้ไม่มี มีอีกหรือเปล่า อุ้ยลมเย็นมาก มองหาหน่อไม้ ไม่มี อันนี้ไม่มี หลวงพ่อก็รดน้ำต้นไม้นะคะ มีบรรยากาศ โอ้โห ลูกน้องเพียบเลย ถ่ายไปทางไหนเนี่ย โอ้โห ลูกน้องเพียบเลย มาออกกำลังกายกันเหรอ หืม มาออกกำลังกายกันเหรอ ฮะ ทำอะไรกัน มาทำอะไรกัน ลมเย็นไหม ลมเย็นยังลิ้นห้อยอีก หืม ฮะ เอาน้องแพนด้า น้องแพนด้าของครูเกิล นี่นะคะน้องแพนด้าของครูเกิล เอ๊ะใช่หรือเปล่าวะ จำไม่ได้แล้ว มันมีหลายตัวเหมือนกัน อย่า ไม่ไว้ใจ ตัวนี้ก็น้องแพนด้า เอาออกกำลังกายเร็ว เร็ว ออกกำลังกายแล้ว โอ้โหเดินออกกำลังกายนะคะ <laughs> เดินออกกำลังกาย บรรยากาศ ร่มรื่นมาก พามานั่งดูน้ำพุดีกว่า อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย เขาเล่นน้ำ ห่านเล่นน้ำ มานี่มา มานี่มา มานี่แล้ว มา เร็วมาหาแม่เร็ว เร็วลูก เร็วสวยลูกสวย ว่ายมา ว่ายมาค่ะ ว่ายมาค่ะ สวยค่ะ มาใกล้ๆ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  เร็ว ไปไหนอะไปไหน ไปไหนคะ ไปไหนคะ มานี่ค่ะ เร็ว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  มานี่ครับ ตามไม่ทันนะเนี่ย เร็วคนสวย มาเร็วลูกมา ไปนู่นแล้ว ว่ายไปนู่นแล้ว เดินวนไปวนมา เอาสัก5 รอบ ร่มรื่นมาก ลมเย็นมาก เดี๋ยวปุ๊กจะพาไปดูเขาเต้น ออกกำลังกายนะคะ ลมเย็นเย็น เอ้า มาดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ สดชื่น เย็นชื่นใจ อยู่ใกล้ๆน้ำยิ่งสบาย ละอองน้ำพัดมานะคะ โอ้โห เย็นมาก ขนลุกเลย เดี๋ยวปุ๊กจะขึ้นไปข้างบน วัดแครายมีหน่อไม้ตลอดเลยนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ เปิดประตูก่อน เปิดแล้ว นี่นะคะ คนมานั่งพักกันเยอะเลย เราก็จะมองไปทางนู้น น้ำพุสวยๆ รอบๆ กลัวโทรศัพท์ตกน้ำมากเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ต้นไม้มันก็ดูไม่ค่อยร่มรื่นเหมือนหน้าฝนนะคะ ลมแรงมาก ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กพาลงก่อนนะคะ กลัวโทรศัพท์ตกน้ำ สะดุดนี่ตกน้ำเลยนะคะเนี่ย ปิดประตูก่อน ขออนุญาตปิดประตูก่อนนะคะ ปิดประตูแล้วจ้า ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พามาชมบรรยากาศยามเย็นของสวนสาธารณะวัดแครายนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า